แน่งน้อยฟุบลงกับพื้นทันที ขุนโจรเก็บปืนพกใส่ซองหมุนตัวกลับเดินออกไปจากห้อง เขาเลยเห็นพวกกรรมกรเหมืองยืนจับกลุ่มออกันอยู่หน้าเรือนพัก เจ้าพรสมุนของเขากำลังอธิบายให้ทราบว่าผู้ที่นำพวกโจรบุกเข้ามาปล้นบ้านผู้อำนวยการเหมืองทองคือเสือดำนั่นเอง ขุนโจรสั่งให้บริวารของเขาเข้าไปเก็บทรัพย์สมบัติเงินทองในห้องของสมศักดิ์และเขาก็เดินเข้าไปหาพวกกรรมกรอย่างองอาจ ทุกๆคนมองดูเขาอย่างเกรงกลัวแต่ชายหนุ่มคนหนึ่งก็ปราดเข้ามาหาเขา พี่ดำ เสือดำตรงเข้าสวมกอดทันที เชียน ไอ้น้องชายในที่สุดเราก็ได้พบกับแกอีกแกมีบุญคุณต่อกันมากมายนะ กันกลับมานี่เพื่อสังหารสมศักดิ์และเมียของกันและจะตอบแทนบุญคุณของแกด้วย พูดจบเขาก็พูดกับพวกกรรมกร พี่น้องทั้งหลายกลับไปหลับนอนพักผ่อนตามสบายเถอะกันกับสมุนของกันน่ะไม่เป็นภัยกับพวกแกเลย กันเสียใจที่จะบอกให้ทราบกันทั่วกันว่ากันได้ฆ่านายของแกเสียแล้ว เสียงจอกแจ๊กจอแจดังขึ้นขุนโจรจูงมือกรรมกรหนุ่มกลับขึ้นมาบนเรือน คืนนี้เสือดำและบริวารของเขาคงพักนอนอยู่ที่เหมืองทองนี้อย่างสุขสบายไม่ต้องหวาดเกรงภัยใดๆทั้งสิ้น การปล้นเหมืองทองของท่านเจ้าคุณอรรถกิจเป็นไปเพื่อแก้แค้นและกู้เกียรติยศมากกว่าปล้นเพื่อมุ่งหวังทรัพย์สมบัติของสมศักดิ์ผู้อำนวยการเหมืองทองนี้ ขุนโจรได้แก้แค้นเมียรักและชู้รักของหล่อนสมปรารถนาแล้วเขากับบริวารของเขาไม่มีใครได้รับอันตรายเลย กองโจรของเจ้าพ่อสุพรรณบุรีพักแรมอยู่ที่เหมืองทองหนึ่งคืน รุ่งอรุณของวันใหม่ก็ออกเดินทางไปจากเหมืองเสือดำได้มอบเงินสดให้เชียนกรรมกรหนุ่มที่เคยมีบุญคุณต่อเขา 2,000 บาทโดยไม่มีใครรู้เห็น พวกกรรมกรหลายต่อหลายคนฝากตัวเป็นบริวารของเขา รวมทั้งเชียนด้วยแต่ขุนโจรปฏิเสธและให้คำเตือนว่า น้องชายเอ้ย พวกกันเป็นโจรปล้นสะดมเขากินเป็นผู้ที่กระทำความผิดทั้งทางโลกและทางธรรม กันกับสมุนของกันอาจจะถูกตำรวจยิงตายเมื่อไหร่ก็ได้ ชีวิตของพวกเราเปรียบเหมือนแขวนไว้กับเส้นด้าย เขาได้พูดกับพวกกรรมกรเหมืองทองเช่นนี้ อย่านึกนิยมชมชื่นในความเป็นโจรของพวกกันเลย พวกแกเป็นคนดีอยู่แล้วถึงแม้จะยากจนเข็นใจสักเพียงใดก็ตามนะก็ควรจะตั้งหน้ารักษาความดีของแกไว้ ให้เหมือนกับเกลือรักษาความเค็มของมันอย่าเข้าใจผิดคิดว่าพวกกันได้รับความสุขสบาย เงินทองที่ปล้นเขามาได้มันก็เป็นของร้อน เจ้าทรัพย์เขาสาปแช่งทุกคืนทุกวันเมื่อหามาได้ง่ายมันก็หมดง่ายๆ พวกเราไม่เคยร่ำรวยไม่เคยมีความสุขสบายดังที่แกคิดหรอก เราต้องบุกป่าฝ่าดงนอนกลางดินกินกลางทราย เจ็บป่วยก็ไม่มียารักษาต้องคอยหลบหนีเจ้าหน้าที่เหมือนกับสัตว์ป่าคอยหนีนายพราน ขอให้พวกแก จงตั้งตนเป็นพลเมืองดีต่อไปเถิด จงพักอยู่ที่เหมืองทองนี้ต่อไปจนกว่าท่านเจ้าคุณเจ้าของเหมืองจะมาจัดงานทางนี้ให้เรียบร้อย เสือดำถึงแม้จะเป็นเสือร้ายเป็นจอมโจรเขาก็ชั่วแต่ตัวของเขาไม่ต้องการสนับสนุนชักจูงผู้อื่นให้เห็นกงจักเป็นดอกบัว ดำเนินอาชีพเช่นเดียวกับเขาเว้นแต่พวกบริวารของเขาซึ่งทุกคนเป็นโจรมานานแล้วและมีคดีติดตัวอยู่ ถึงแม้ว่าจะเลิกเป็นโจรก็หาพ้นข้อหาของเจ้าพนักงานไม่จึงจำต้องเป็นโจรเรื่อยไปและยอมมอบตัวเป็นบริวารที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเขา การปล้นสมศักดิ์เสือดำได้เงินมา 35,000 บาท ข้าวของอันมีค่ามากมาย เขาได้จัดการแบ่งสรรปันส่วนข้าวของเงินทองเหล่านี้ให้กับพวกบริวารทุกคนอย่างเสมอภาค เป็นการแบ่งที่ยุติธรรมอย่างที่สุด บริวารรุ่นใหม่ของเขาซึ่งเคยเป็นลูกน้องของเสือฟื้นถึงกับแปลกใจที่ตนได้รับส่วนแบ่งมากมายอย่างไม่นึกฝัน เสืออื่นๆไม่เคยแบ่งปันให้ลูกน้องอย่างนี้เขาแบ่งสุดแล้วแต่ความพอใจของเขา เสือบางคนยังเอารัดเอาเปรียบบริวารของตนอีกเป็นต้นว่ายักยอกเงินทองที่ปล้นมาได้ ออกเงินให้ลูกน้องกู้ยุยงส่งเสริมให้ลูกน้องเล่นการพนันและเก็บค่าตงอันเป็นเหตุให้ลูกน้องเกิดน้อยเนื้อต่ำใจแยกความสามัคคีกันหรือคิดจะสังหารหัวหน้าของตน แต่เสือดำสมุนร่วมใจทั้ง6คนรักเขาเหมือนกับพ่อบังเกิดเกล้าเขาเป็นทั้งเพื่อนทั้งพ่อและพี่ชายของบริวารของเขา เสือดำกับบริวารยังไม่มีที่อยู่อาศัยและไม่มีจุดหมายใดๆในการครองชีพ กองโจรของเขาได้เดินทางไปยังหมู่บ้านป่าแห่งหนึ่งซึ่งหัวหน้าหมู่บ้านป่านี้เคารพนับถือเขามาก เพราะทุกครั้งที่เสือดำกับบริวารผ่านมาพักอาศัยที่นี่ขุนโจรจะแจกจ่ายเงินทองและข้าวของต่างๆให้พวกชาวบ้านป่าทุกๆคน เพื่อผูกไมตรีไว้ในวันข้างหน้า และเป็นการปิดปากเมื่อเจ้าพนักงานตำรวจมาสืบถามข่าวคราวของเขา ตอนบ่ายวันหนึ่ง เสือดำกับบริวารของเขาทั้ง18คนอยู่กันพร้อมหน้านั่งและนอนสนทนากันอยู่ในกระท่อมหลังใหญ่หลังหนึ่ง บรรดาสมุนของเสือฟื้นที่เข้ามาเป็นบริวารของเขารวม12คนนั่งคอตกหน้าเศร้าไปตามกัน เสือดำได้บอกกับบริวารรุ่นใหม่ของเขาว่าเขากับเพื่อนร่วมตายอีก6คนจะใช้ชีวิตให้หมดเปลืองไปกับการท่องเที่ยวอยู่ในป่านี้ บางทีอาจจะเตลิดเปิดเปิงเข้าไปในดินแดนของประเทศพม่า หาช่องทางทำมาหากินสมุนโจรรุ่นใหม่ทั้ง12คนนี้คงไม่อาจจะติดตามไปได้เพราะทุกคนมีครอบครัวอยู่ที่สุพรรณบุรี ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแยกทางกันในคราวนี้ ไอ้น้องชาย อย่าเข้าใจว่าข้าคิดกวัดไกวไสส่งพวกเจ้าที่ข้าพูดว่าขอให้เราแยกทางกันก็เพราะเจ้าทั้ง12คนนี้มีลูกเมียเป็นห่วงผูกคอ ส่วนข้าทั้ง7คนล้วนแต่เป็นชายโสด เสือเชยเอ่ยขึ้น พี่ดำเป็นพ่อไม้ ขุนโจรหัวเราะ <laughs> เออถูกของเอง แล้วเขาก็ยิ้มให้บริวารรุ่นใหม่ของเขา หรือพวกเองจะสมัครใจจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชีวิตกับพวกข้าก็เอาแต่ว่าลูกเมียของเองมีแย่หรือ ข้าคิดว่าทางที่ดีไอ้ทองนี่แหละสมควรอย่างยิ่งที่จะเป็นนายโจรควบคุมบัญชาเพื่อนๆของเองต่อไป เพราะฝีไม้ลายมือของเองก็พอกับไอ้เชยนั่นละ ชายหนุ่มร่างใหญ่สักเต็มตัวมองดูขุนโจรด้วยแววตาเศร้าๆพี่ดำครับ จำเป็นอะไรหรือครับที่พี่จะต้องท่องเที่ยวไปจนถึงพรมแดนหรือออกไปพม่า ถ้าพี่ดำยังอยู่ในป่าเนี่ยพวกผมก็ยังได้รับใช้พี่ร่วมเป็นร่วมตายกับพี่ต่อไป เดือนหนึ่งผมกลับไปหาลูกเมียสักครั้งก็ยังดี คืนทิ้งไปมันก็คงอดตายไปตามกัน ถ้าข้าอยู่ในป่าข้ากับบริวารจะเอาอะไรกิน เงินทองเท่าที่มีอยู่ไม่ช้ามันก็หมดไป ความหวังที่จะคอยตีชิงพวกพ่อค้าที่เดินทางไปมาน่ะมันไม่ผิดอะไรกับงมเข็มในแม่น้ำ อาณาเขตป่านี้มันเล็กอยู่หรือไอ้น้องชาย แต่ถ้าข้าจะพาพวกเจ้าบุกเข้ากาญจนบุรีหรือสุพรรณแล้วก็เราก็คงไม่แคล้วถูกกองปราบยิงตาย ข้ายังไม่อยากตายหรอกเว้ย ข้าต้องการเห็นโลกนี้อีกต่อไป ข้าจะเผชิญชะตากรรมของข้าให้ถึงที่สุดเมื่อมันเป็นเสือไปแล้วข้าก็ต้องรักษาเขี้ยวเล็บของข้าให้เป็นเสือตลอดไป เสือดำกับสมุนของเขาได้ปรึกษาหารือกันเป็นเวลานาน ในที่สุดบริวารรุ่นใหม่ทั้ง12คนก็ตกลงใจแยกคณะกับเสือดำยกย่องเจ้าทองขึ้นเป็นเสือเป็นหัวหน้าควบคุมบังคับบัญชาพวกเขาต่อไป ทุกคนอาลัยเสือดำอย่างยิ่งเวลาเพียง 2-3 วันที่อยู่ในบังคับบัญชาของขุนโจร พวกโจรเหล่านี้ได้เห็นน้ำใจอันดีงามของเสือดำจึงพากันเคารพนับถือเขาเสียยิ่งกว่าเสือฟื้นนายเก่า จอมโจรผุดลุกขึ้นยืนมองดูบริวารของเขาแล้วกล่าวว่า เป็นอันว่าข้า7 คนจะแยกทางกับพวกเจ้าทั้ง12ในวันพรุ่งนี้ คุยกันต่อไปเถอะน้องชายข้าจะออกไปหาลุงแกสักประเดี๋ยวขอให้แกช่วยพูดซื้อม้าของชาวบ้านให้เราสัก7 ตัว ต่อไปนี้ข้าจะใช้ม้าเป็นพาหนะเลิกเดินทางด้วยเท้ากันเสียที ครั้นแล้วขุนโจรก็พาตัวเดินออกมาจากกระท่อมที่พัก ท่ามกลางขุนเขาน้อยใหญ่แลสลับซับซ้อน ท่ามกลางป่าดงพงไพรในถิ่นฐานอันทุรกันดาร เสือดำได้พาบริวารร่วมตายทั้ง6 คนบายโฉมหน้าขึ้นไปทางทิศตะวันตก หน่วยกองโจรของเสือดำใช้ม้าเป็นพาหนะมีเสบียงกลังเครื่องใช้ในการเดินป่าและยารักษาโรคติดตัวมาตามสมควร การเดินทางไม่รีบร้อนอะไรค่ำลงก็หยุดพักแรมบริวารทั้ง6เคยผจญภัยกับความลำบากกรากกลำมาแต่น้อยแล้วจึงไม่มีใครทุกโศกสนุกสนานสัพยอกหยอกล้อกันตลอดวันณ บัดนี้ม้าทั้ง7 ตัวกำลังบ่ายหน้าขึ้นไปตามทางลาดของภูเขาลูกหนึ่งมันเป็นเวลาบ่ายประมาณ 14 นาฬิกาเศษอากาศร้อนอบอ้าว ทุกคนมีใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อไคล จอมโจรขี่ม้านำหน้าบริวารของเขา ม้าทั้ง7 ตัวเดินเรื่อยไปตามทางต้นไม้ป่าบานสะพรั่งต่างๆสี ธรรมชาติอันสวยงดงามและความสงบเงียบทำให้เสือดำต้องหวนนึกถึงความหลังโดยเฉพาะความรัก เมียคนแรกของเขาต้องจบชีวิตด้วยกระสุนปืนของตำรวจ หล่อนเป็นเมียคู่ชีวิตของเขาคุณงามความดีของวนิดายังตราตรึงอยู่ในหัวใจของเขาอย่างไม่มีวันลืม แต่แล้วเมื่อเขามาพบกับแน่งน้อยหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความงามและเสน่ห์ ความเศร้าโศกอาลัยรักวนิดาก็ค่อยๆจางหายไป ความรักครั้งที่สองของเขาเขารักแน่งน้อยราวกับชีวิตและหวังจะให้หล่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาไปชั่วชีวิตดับ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ตามที่นึกหวังเพราะแน่งน้อยเป็นหญิงที่มีหลายรักหลายหัวใจ สมควรแล้วที่เขาได้สังหารหล่อนเสีย ขุนโจรตั้งใจว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนอีกเขาจะครองตัวเป็นโสดอยู่เช่นนี้การมีเมียทำให้เขาต้องห่วงใยมาก เสือดำตื่นจากภวังค์เมื่อได้ยินเสียงบริวารของเขาหัวเราะกันคิกคัก เขาหันหน้ามามองดูทุกๆคนหยุดหัวเราะทันทีและทำหน้าตายไปตามกัน หัวเราะอะไรวะไอ้เชย เสือเชยยิ้มแห้งๆ
ไอ้หวดเนี่ยว่าพี่ดำอกหัก
เจ้าหวดทำตาเขียวกับเชยทันที
นะ ประเดี๋ยวข้าถีบตกมาเลยข้าว่าอย่างนั้นเมื่อไรวะข้าว่าพี่ดำของข้ากำลังนึกถึงความหลัง
ขุนโจรหัวเราะเสียงกล่อย <laughs> ถูกแล้วหวด มันอดนึกถึงไม่ได้เว้ย ข้ายังเจ็บช้ำน้ำใจกับแม่แน่งน้อยของข้าเสมอ รักมากเพียงใดก็แค้นเพียงนั้นน่ะไอ้หวดเอ้ย เมียรักที่แท้จริงของข้าก็คือวนิดาคนเดียวเว้ย วนิดาที่จากข้าไปโดยไม่มีวันกลับถึงข้าจะมีเมียอีกสักกี่คน ข้าก็คงไม่รักเหมือนวนิดาของข้า บริวารของเขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปตามกัน ทันใดนั้นเองทุกคนก็สะดุ้งเล็กน้อยและมองดูขุนโจรเป็นตาเดียว เสียงปืนยิงเร็วดังแว่วมาแต่ไกล แสดงว่าเกิดการปะทะกันขึ้นทุกคนบังคับม้าให้หยุดนิ่ง เขาว่ากองปราบคงฟาดกับพวกโจรคณะใดคณะหนึ่ง เสือดำออกความเห็น เจ้าพรเลยกล่าวขึ้น หรือพวกพ่อค้าพม่าถูกพวกโจรดักปล้นกลางทางกับมังครับ เสือดำพยักหน้า ก็อาจเป็นได้นะขึ้นไปบนยอดภูเขาลูกนี้เถอะเว้ยพวกเรา บางทีเราอาจจะมองเห็นสถานที่เกิดเหตุข้าคิดว่าคงปะทะกันที่หุบเขาแถวนี้ล่ะ ครั้นแล้วขุนโจรก็ขับม้าสีขาวนำหน้าพวกสมุนของเขาควบขโยกขึ้นไปตามทางธรรมชาติและสูงจากพื้นดินขึ้นไปทุกที ม้าทั้ง7ตัวติดตามกันไปเป็นหมู่ ในราว10 นาทีก็มาถึงยอดเขาลูกนี้ ซึ่งสูงจากพื้นดินไม่เกิน200 เมตรภูมิประเทศเบื้องล่างเป็นป่าทึบด้านตะวันตกเต็มไปด้วยขุนเขาสูงตระหง่านเงื้อมเทียมเมฆ กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่า เมื่อมองต่ำลงมาในที่ราบห่างจากทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง ขุนโจรก็แลเห็นภาพการสู้รบปรากฏขึ้นในสายตาของเขา ไกลออกไปเบื้องหน้าโน้นเสือดำยกมือขวาขึ้นชี้บอกบริวารของเขา นั่นเห็นไหมเว้ยน้องชาย ผู้ที่ตั้งรับอยู่แถวเต็นท์สีขาวนั่นคงเป็นฝรั่งนักล่าสัตว์ที่เคยล่องป่ามาจากพม่าบ่อยๆ และไอ้ผู้ที่กำลังห้อมล้อมอยู่ต้องเป็นโจรแน่ๆ บุกมันไว้พวกเราเราต้องช่วยพวกเจ้าของเต็นท์ ข้าสงสัยว่าถูกพวกโจรพม่าปล้นแน่ๆถ้าเราช่วยเขาไว้ได้เราอาจจะได้รับยารักษาโรคและยาแก้ไข้ตอบแทนเว้ยไอ้เสือบุก ม้าทั้ง7ตัวควบลงจากภูเขาทันทีวิ่งตรงไปยังที่สู้รบขุนโจรกระชากปืนพกในซองออกยิงขึ้นฟ้าหลายนัดและพาสมุนของเขาควบม้าตรงไป โจรพม่ากำลังสู้รบกับฝ่ายเจ้าทรัพย์ซึ่งเป็นนักสำรวจป่าชาวพระนคร เมื่อแลเห็นเสือดำกับบริวารควบม้าตรงเข้ามาก็ล่าถอยเข้าป่าทึบทันทีเพราะเข้าใจว่าเป็นตำรวจม้าชายแดนได้ยินเสียงปืนเข้าก็รีบมาช่วยเจ้าทรัพย์ เสียงปืนสงบเงียบลงแล้วเมื่อขุนโจรพาบริวารเข้ามาใกล้เขาก็เลยเห็นพรรคพวกของเจ้าทรัพย์นอนตายเกลื่อนกลาดรวม6คนพวกโจรพม่าถูกยิงตายทิ้งศพไว้3ศพมีดาบและปืนเป็นอาวุธ กองโจรเสือดำเพ่นแผ่วลงจากหลังม้าปลดปืนยิงเร็วออกจากบ่าและมองดูศพคนไทยอย่างอนาจใจ คนหนึ่งเป็นชายหนุ่มแต่งกายภูมิฐานสวมแว่นตาสายตาสั้นถูกยิงหน้าผากทะลุออกท้ายถอยนอนตายอยู่ข้างพุ่มไม้ ขุนโจรมองไปที่เต็นท์เล็กๆสองหลังเขาเลยเห็นสุภาพบุรุษผู้สูงอายุคนหนึ่งกำลังพยุงกายลุกขึ้นนั่งแต่แล้วก็ล้มหวบลงไปอีก เสือดำวิ่งเข้าไปหาทันทีทรุดตัวนั่งประคองช้อนศีรษะชายชราขึ้น แน่นอนละท่านผู้นี้จะต้องเป็นผู้ดีมีตระกูลสูงมีอายุประมาณ65ปี แต่ยังแข็งแรงที่ท้องมีรอยกระสุนปืนทะลุออกทางหลังโลหิตสีแดงเข้มไหลโชก ท่านเป็นใครครับเสือดำกล่าวถามอย่างสุภาพ ชายชราหายใจรวยรินขมวดคิ้วนิ่วหน้าแสดงความเจ็บปวดรวดร้าว ฉันคือพญา โลหกิจวิทูล คนเจ็บพูดแผ่วเบา คุณเป็นใครหลานชาย กระผม เสือดำขอรับ และคนเหล่านี้เป็นบริวารของกระผมแต่ใต้เท้าไม่ต้องวิตกกระผมไม่เป็นภัยต่อใต้เท้าเลย เจ้าคุณเฒ่ามองดูขุนโจรด้วยความตื่นเต้นแปลกใจ ท่านทราบเรื่องราวของเสือดำดีแล้วเพราะหนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวอยู่เสมอ ฉันเป็นนักธรณีวิทยา ลูกชายของฉันสุเทพธีรพงศ์ โน่นเขาถูกปืนพวกโจรยิงตายเสียแล้ว เขาเพิ่งสำเร็จวิชาการมาจากเมืองนอก เราพากันมาสำรวจถิ่นกำเนิดดีบุกและทองคำซึ่งเข้าใจว่าคงจะมีอยู่มากมายในบริเวณป่านี่ พวกโจรมันเข้าปล้นโดยที่ฉันไม่รู้ตัว แต่ฉันกับคนของฉันก็ได้ทำการต่อสู้จนสุดความสามารถ พวกโจรพม่าฉุดคร่าเอาตัวลูกสาวฉันไปแล้ว เพราะหลานชาย เธอเป็นโจรที่มีศีลธรรมยิ่ง ฉันรู้จักเธอดี โปรดอย่าสนใจกับตัวฉันเลยเสือดำ ปล่อยให้ฉันตายอยู่ที่นี่เถอะ ทัศนีลูกสาวที่รักของฉันกำลังอยู่ในระหว่างอันตราย ไอ้พวกโจรพม่ามันก็จะข่มเหงรังแกลูกสาวฉันอย่างเหี้ยมโหดทารุณ พ่อหลานชายถ้าไม่เห็นแก่กันก็ขอให้เห็นแก่เพื่อนร่วมชาติของเธอ โปรดพาพวกเธอไปช่วยทัศนีเดี๋ยวนี้ เสือดำยิ้มให้ท่านเจ้าคุณโลหกิจ ครับผม กระผมขอให้สัญญากับใต้เท้าว่ากระผมจะยอมเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือคุณทัศนีเอากลับคืนมาที่นี่ให้ได้ กระผมจะติดตามมันไปเดี๋ยวนี้ และจะให้คนของกระผมสองคนอยู่ช่วยเหลือพยาบาลใต้เท้า ท่านเจ้าคุณบีบแขนเสือดำแน่น ขอบใจมากหลานชาย โอ้ ชีวิตของฉันคงจะไม่รอดแล้ว ความปลอดภัยของลูกสาวฉันอยู่ที่เธอเท่านั้น จอมโจรรวบรวมกำลังอุ้มเจ้าคุณโลหกิจลุกขึ้นพาเดินเข้าไปในเต็นท์ร้องตะโกนเรียกเสวยกับอูฐให้ตามเขาเข้าไปด้วย เสือดำวางร่างของคนเจ็บลงบนเตียงผ้าใบจัดหมอนรองศีรษะให้เรียบร้อย แล้วหันมาทางลูกน้องทั้งสองของเขา เจ้าสองคนอยู่รักษาเต็นท์นี้จนกว่าข้ากับพรรคพวกจะกลับมา เขาพูดอย่างเป็นงานเป็นการ ขอให้พยายามช่วยเหลือท่านเจ้าคุณจนสุดความสามารถนะน้องชาย ก็จะพาพรรคพวกออกติดตามพวกโจรพม่าซึ่งมันฉุดลูกสาวท่านเจ้าคุณไป ก่อนที่เขาจะออกไปจากเต็นท์คนเจ็บได้ยกมือคว้าแขนเสือดำไว้ เพราะหลานชาย ท่านเจ้าคุณพูดเสียงเครือ ว่าเธอจะกลับมานี่ฉันก็คงตายแล้ว โปรดสัญญากับฉันได้ไหม วิญญาณของฉันจะได้ไปสู่ที่สงบสุข โอ้ ฉันจะตายอยู่แล้ว เสือดำ ถ้าหากว่าเธอช่วยทัศนีเอามาได้ ขอให้เธอกรุณาส่งลูกสาวที่รักของฉันกลับกรุงเทพด้วย พี่ชายทัศนีและพวกกรรมกรของฉัน ถูกฆ่าตายหมดแล้ว ลูกสาวของฉันคงไม่มีปัญญาที่จะออกไปจากป่านี้ได้ เสือดำรีบรับคำทันที ครับผมกระผมจะจัดการตามคำสั่งของใต้เท้าโปรดทำจิตใจให้สบายเถอะครับอาการของใต้เท้ากระผมเชื่อว่าไม่หนักหนาอะไร กระผมไปแล้วครับป่านนี้พวกโจรพม่าคงไปไกลละ ขุนโจรปลดทอมสันออกจากบ่าวิ่งออกไปจากเต็นท์ทันที เขาร้องตะโกนเรียกบริวารของเขาทั้งสี่คนบอกให้ทราบว่าเขาต้องการติดตามพวกโจรพม่าเพื่อช่วยเหลือธิดาคนเล็กของท่านเจ้าคุณโลหกิจซึ่งถูกฉุดคล้าเอาตัวไป ม้าตั้ง5ตัวควบฝุ่นตลบติดตามพวกโจรพม่าไปทันที เจ้าพรสมุนคนโปรดของเสือดำเคยเป็นพรานป่ามีความชำนาญในการสะกดรอยโดยสังเกตรอยเท้าและกิ่งไม้ใบไม้ที่ถูกเหยียบย่ำลงไป ดังนั้นเจ้าพรจึงรับอาสาเป็นผู้นำทาง ไกลออกไปจนกระทั่งเข้าเขตประเทศพม่าการติดตามกระชั้นชิดเข้ามาทุกที ภูมิประเทศแวดล้อมด้วยขุนเขาใหญ่น้อยบางแห่งก็เป็นที่ราบสูงเมื่อพ้นเขตป่าทึบก็ถึงทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง หน่วยกองยองเสือดำจ้องตาเขม็งมองไปที่กระท่อม 5-6 หลังซึ่งปลูกอยู่ในระหว่างหุบเขาบนที่ราบ เจ้าพรพูดกับนายของเขาทันที
หมู่บ้านนั่นแหละครับคงเป็นที่อยู่ของมันน่ะเราจะจัดการอย่างไรต่อไปล่ะครับ
เสือดำนิ่งอึ้งไปสักครู่และมองดูบริวารของเขา เรา5 คนเท่านั้นถ้าขืนควบม้าเข้าไปแล้วก็มันคงยิงเราตายหมดแน่ ก่อนที่เราจะได้ช่วยเหลือคุณทัศนี เจ้าหวดเอ่ยขึ้น
แบ่งกำลังกันออกไปดีไหมครับพี่ดำ
จอมโจรหัวเราะและยกมือขวาขึ้นโบก <laughs> เดี๋ยวให้ข้าคิดดูก่อน เอาอย่างนี้เถอะวะแฉ่งกับพรเองสองคนอ้อมไปเข้าตีทางชายป่าด้านหลังกระท่อมนั่นข้าจะเข้าทางป่าละเมาะทางขวานะไอ้เฉยกับเจ้าหวดอยู่ตรงนี้แหละกะเวลาให้ดีไอ้เฉย นับจากนี้พอครบ10 นาทีเองกับเจ้าหวดช่วยกันยิงกราดเข้าไปยังกระท่อมที่พักของมันมันคงจะรู้ว่ากำลังออกมาปะทะกับเองอ่ะและเจ้าหวดทั้งสองคนนะต้องหลอกล่อให้มันรุกเข้ามาข้ากับแฉงและพรจะตีทางด้านหลังกระท่อมมาพร้อมกันอย่างไรเสียคุณทัศนีก็คงถูกกักขังอยู่ในกระท่อมนั่น เข้าใจคำสั่งข้าหรือยังเชย เสือเชยรับคำเขาด้วยใบหน้าเคร่งขรึม
ครับ
เข้าใจดีละ เสือดำพยักหน้า ลงจากหลังม้าเว้ยพวกเราเอาไม้ไปผูกซ่อนรวมกันไว้ เราเพียง5 คนนี่ละวะจะต้องเอาชนะพวกโจรให้ได้ ขอให้พวกเราทุกคนยอมเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือสุภาพสตรีไทย เพื่อนร่วมชาติของเราให้รอดพ้นจากความทารุณโหดร้ายของพวกโจรพม่า เสือเชยพูดขึ้นอย่างมั่นใจเชื่อมือผมเถอะครับพี่ดำ
ผมยิงยับไปเลย
ต่างคนต่างลงจากหลังม้าประจำขาของตนและจูงเข้าไปผูกสายบังเหียนไว้กับกิ่งไม้ ต่อจากนั้นเสือดำก็พาแฉ่งกับพรบุกป่าเข้าอ้อมไปทางหลังกระท่อมที่พักของพวกโจรพม่า ซึ่งขณะนี้พวกโจรกำลังดื่มเหล้าสวนเสเฮฮากันอย่างสนุกสนาน เวลาผ่านพ้นไปทีละน้อยเสือดำแอบแฝงตัวบุกเข้าไปจนกระทั่งได้ยินเสียงพวกโจรคุยกันถนัด เขาซุ่มซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้อันหนาทึบมือถือทอมสันกระชับมั่นเตรียมพร้อมที่จะสังหารผลาญชีวิตพวกโจรพม่า ในเวลาเดียวกันนี้เองแช่งกับพรก็อ้อมเข้าไปซุ่มซ่อนตัวอยู่ทางหลังกระท่อม เสือเฉยกับเพื่อนคู่หูของเขาคือเจ้าหวดนั่งคุกเข่าในท่ายิงอยู่ในพุ่มไม้ทางด้านหน้าของกระท่อม ห่างจากหมู่กระท่อมโจรพม่าราว100 เมตรเท่านั้น เฉยมองดูนาฬิกาที่ข้อมือของเขาบ่อยๆ
10 นาทีแล้วเว้ยหวด งั้นเหรอยิงสิวะ แต่ว่ายิงโด่งขึ้นฟ้าดีกว่าขืนยิงเข้าไปในกระท่อมเว้ยกระสุนปืนของเราอาจไปถูกคุณทัศนีเข้า เออจริงของเองเว้ยเตรียมตัวเว้ยยิงคนละ1 ชุดเท่านั้นเราจะต้องหลอกล่อมันให้บุกเข้ามา เพื่อเปิดโอกาสให้พี่ดำเข้าโจมตีทางด้านหลังกระท่อม
เฉยยื่นมือให้หวดจับสองเสือยิ้มให้กันแล้วยกสเตนขึ้นประทับเฉยร้องออกคำสั่งเบา
ๆยิง
เสียงสเตนทั้งสองกระบอกดังคำรามกึกก้องป่าทำลายความเงียบขึ้น พวกโจรพม่าประมาณ 20 คน เข้าใจว่าตำรวจม้าชายแดนไทยติดตามมา ก็รีบคว้าอาวุธปืนคู่มือวิ่งออกจากกระท่อมที่พักของมันทันที โจรพม่าแยกย้ายกันหมอบลงตามที่กำบังเท่าที่จะหาได้ เชยกับหวดปล่อยกระสุนยิงกราดไปยังพวกโจรพม่าอย่างดุเดือด แต่แล้วก็ถูกโต้ตอบทันทีทันควัน โจรไทยกับโจรพม่า เปิดฉากปะทะกันแล้ว